แล้วการเข้าไปดูลักษณะโครงสร้างของหมู่บ้านเนี่ยทางผู้บริโภคหรือผู้ซื้อเนี่ยควรจะขอเข้าไปดู ควรเข้าไปดูระหว่างเขากำลังก่อสร้างใช่ไหมฮะ ควรใช่ไหม
จริงๆเรื่องนี้เราสอบถามจากพนักงานที่ขายได้เลยเพราะเขาจะตอบได้ว่าระบบโครงสร้างของโครงการเขาเป็นอะไร
ครับ อืม
เรื่องที่เราจะไปดูเนี่ยก็ติดต่อไปดูระหว่างนั้นได้ก็จะเป็นในหมวดของการตรวจบ้านที่เราจะกล่าวถึงในลำดับต่อไป
ครับ ครับ นิดนึงฮะก่อนจะข้ามหัวข้อนี้แล้วลักษณะโครงสร้างแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีครับ
ถ้าเปรียบเทียบแล้วมันอาจจะคนละแง่มุมอะค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นโครงสร้างที่เป็นเสาคานแล้วก็ก่ออิฐฉาบปูนทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าเราต้องอาศัยผู้ควบคุมงานก่อสร้างหรือผู้รับเหมาในการที่จะทำบ้านออกมาให้เนียบตามแบบที่เจ้าของโครงการ ได้ดีลกับทางบริษัทผู้ออกแบบที่ออกแบบมาไว้อะไรประมาณอย่างนี้
ครับ
ซึ่งความเนี้ยบก็จะขึ้นอยู่กับเรื่องแบบนั้น
ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าใครตัดสินใจซื้อบ้านครับผมแนะนำเลยครับ
ครับ
อย่าไปถามข้อมูลจากคนอื่น ควรจะขับรถเข้าไปดูในโครงการหมู่บ้านเลย
อืม
เพราะวันนี้ผมเชื่อว่า ผู้ประกอบการเองต้องการโชว์คุณภาพบ้านของตัวเองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า
ครับ
เวลาเราจะเข้าไปเพื่อจะ เลือกซื้อบ้านเขาจะมีบ้านสำเร็จรูปหรือบ้านตัวอย่างให้เราดูถูกไหมครับ
ครับ
นั่นคืออันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยเราจะมีโอกาสได้เห็นตัวโครงการที่เขากำลังพัฒนาคือเรื่องการก่อสร้างขึ้นนะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าตอนนี้เรามีโอกาสที่จะได้ดูมากขึ้นนะครับ
อืม แล้วต้องดูอะไรต่อครับคุณหุย
ก็จะเป็นเรื่องของทำเลที่ตั้งโครงการ อย่างหมู่บ้านตรงนั้นน่ะโครงการตรงนั้นเนี่ยอดีตมันเคยเป็นอะไรมาก่อน
อืม
เพราะมันมีผลต่อโครงสร้างหรือว่าดินที่อยู่รอบๆบ้านเราอย่างเช่นเราจะเคยเจอว่าบ้านเราอยู่ไปทำไมดินรอบบ้านเราทรุดจนเห็นโพรงใต้บ้าน
ครับ
นั่นอาจจะเป็นเพราะอดีตเนี่ยเคยเป็นทุ่งนาเป็นบึงเป็นทะเลสาบ
เป็นหนองมาก่อน
เป็นหนองมาก่อนดินมันอ่อนตัวโครงการถมดินไว้ไม่นานก่อนก่อสร้าง
ครับ
เป็นเรื่องที่เราต้องหาข้อมูลก่อนล่วงหน้าเลยอะไร
อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่มันยากเกินไปหรือมันไกลตัวเกินไปแต่จำเป็นต้องรู้ใช่ไหมครับ
ต้องทราบเลยค่ะ
ที่ดอนที่ราบใกล้แหล่งน้ำไหมเคยเป็นอะไรมาก่อนหน้านี้เราจะไปเช็คได้ที่ไหนครับคุณหุย
ใช่ จริงเดี๋ยวนี้เรามีช่องทางที่เขาเรียกว่าเป็น knowledge มากมายนะในเว็บไซต์ ในอะไรแบบเราหาข้อมูลพวกนี้ได้
ครับ
แต่อย่างนี้ครับผมไม่อยากให้ ตื่นตระหนกกับคำว่า สมมติว่า พื้นที่ประวัติศาสตร์ตรงนี้มันเป็นที่ราบหรือว่าที่ลุ่มน้ำมาก่อนเนี่ยครับ
ครับ
อาจจะตัดความกังวลตรงนี้ไปนิดนึงเพราะว่าในเขตกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยครับตัวบ้านเนี่ยในทางวิศวกรรมของโครงสร้างเนี่ยในส่วนของโครงสร้างใต้ดินงานเข็มนะครับ ตรงเนี้ยจะ เป็นเข็มเจาะหรือว่าเข็มตอกที่อยู่
อืม
บนชั้นดินแข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยในทางโครงสร้างของตัวบ้านไม่มีการทรุดนะครับจะไปทรุดก็ต่อเมื่อไอ้พวกของลานซักล้างทางเดินรอบบ้านเฉยๆที่จะมีอาการ
รั้วถนนอะไรเงี้ยจะเห็นผลพวกประมาณอย่างนั้นมากกว่า
ครับ
ตัวบ้านจะปลอดภัย
ครับอ่ะต่อครับคุณดุยครับ
ถัดไปก็คือทำเลเนี่ยเราชอบอยู่ในแหล่งที่ฉันขอแค่มีตลาดก็พอ ขอให้มีอะไรกินตอนที่แบบฉันหิวนะฉันเดินออกมามีเซเว่นมีตลาดมีแหล่งชุมชนก็พอหรือบางคนไม่ได้เป็นแบบติดนิสัยช้อปปิ้งค่ะฉันต้องใกล้ห้างอะไรแบบนี้ค่ะก็เป็นเรื่องที่ต้องเลือกว่าเราชอบแบบไหน
อืม ครับ อืม
ถัดไปก็เป็นเรื่องของสาธารณูปโภคสาธารณูปการอย่างเช่นมีรถเมล์รถไฟฟ้ามาถึงหรือเปล่า
ครับ ครับ
แบบอยู่ในซอกลึกก็จะเรียกแท็กซี่ได้ต้องแบบเดินออกไป1 กิโลอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
หรือว่าตรงนั้นมีแหล่งวัดเป็นคนธรรมะธรรมโมค่ะชอบแบบไปวัดทุกอาทิตย์หรือเปล่ามี
ครับ
สำนักงานเขตเป็นคนชอบเปลี่ยนชื่อบ่อยค่ะต้องอยู่ใกล้สำนักงานเขตอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ครับ
ก็เป็นอย่างนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เสริมเกี่ยวกับเรื่องของทำเลนิดนึงครับ
ครับ
ตรงนี้เหมือนกับ ทางพี่ต๋องที่จะไปหาทำเลทอง
อืม
อันนี้เราไปหาทำเลทองให้กับบ้านเราแต่ว่าไปดูในลักษณะที่ว่าการใช้ชีวิตเป็นอยู่ตั้งแต่ร้านขายขนมย่างหมูปิ้งอะไรอย่างนี้เลยนะครับ
ครับ
วินมอเตอร์ไซค์ความเป็นเขาเรียกว่าวัฒนธรรมของคนแถวนั้นเนี่ยเรารับได้กับวัฒนธรรมของตรงนั้นได้หรือเปล่านะฮะ
ครับ
ตรงนี้มีผลนะครับ เพราะว่าในเรื่องของสังคมหรือว่าในเรื่องของสภาพแวดล้อมทางตรงนี้เนี่ยจะมีผลอยู่ ก็แนะนำให้ไปสัมผัสตั้งแต่เช้าจนเย็นเลย
ฮะ
ครับผม
ครับพี่ต๋องจะเสริมเรื่องทำเลไหมครับว่าคำว่าทำเลดีทำเลเด่นทำเลที่เหมาะสำหรับอยู่อาศัยและลงทุนต้องเป็นยังไงครับพี่ต๋อง
ครับ เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น ทั้งสองฝั่งผู้ประกอบการนะครับ คือเจ้าของการหมู่บ้านเนี่ยสิ่งที่เขาจะต้องตอบโจทย์มากที่สุดก็คือเรื่อง location นะครับ ในขณะการผู้ที่จะไปซื้อก็เลือก location แหละที่จะตอบโจทย์ตัวเองมากกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของลูกค้านะครับ ผมเชื่อว่า ทำเลเนี่ยมีความสำคัญค่อนข้างเป็นลำดับต้นๆนะครับในการที่จะเลือกว่าสนใจที่จะไปซื้อโครงการไหนก็แล้วแต่นะครับ อย่างที่คุณอุ๋ยกับคุณอิดเรียนให้ทราบนะครับ เรื่องของ community เนี่ยหรือว่าสภาพแวดล้อมที่เราไปอยู่จริงๆเนี่ยมีความสำคัญนะครับ วันนี้เนี่ย เราต้องใช้ชีวิตอยู่กับบ้านนะครับในลักษณะที่ระยะยาวหลายปีเนี่ยไอ้ community ชุมชนต่างๆ ที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยนะครับ มันหนีไม่พ้นนะครับ ไม่ใช่ทั้งวันนะครับ เราไม่มีอาหารเลยเราต้องนั่งรถต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อนะฮะอันนี้ก็ไม่ตอบโจทย์นะครับงั้น
ครับ ครับ
สิ่งที่คุณอีกคุณหุยพูดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะต้องเลือกนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจให้ชัดเจนก่อนตัดสินใจซื้อ
ครับกลับไปที่คุณหุยต่อนะครับหลังจากเห็นจักรยานแล้วผมถามต่อเลยได้ไหมครับ
ค่ะ
เรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการอะไรบ้างเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในโครงการที่ผู้ซื้อต้องตรวจสอบกับเจ้าของโครงการก่อนที่จะตัดสินใจครับ
ค่ะเมื่อกี้เราอยู่ข้างนอกแล้วเรากลับเข้ามาเราเดินเข้าไปในโครงการแล้วนะคะ
ครับ
อย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของขนาดของโครงการ
อืม
มีกี่ร้อยหลังคาเรือน ขนาดของ แล้วในขนาดโครงการนั้นเนี่ยมีสาธารณูปโภคอะไร เขามีสโมสรมีสระว่ายน้ำมีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างไรมีกล้องวงจรปิดไหมมียามมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นสิ่งที่เราเป็นเขาเรียกว่าเป็นปัจจัยในการที่เราจะเลือกซื้อโครงการนั้นๆ
ครับ สิ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นคำถามแรกๆที่ผู้ซื้อบ้านวันนี้ต้องถามก็คือว่าโครงการของคุณมีระบบการป้องกันน้ำท่วมยังไง
ถูกต้อง
นะฮะอันนี้จะเป็นคำถามแรกๆเลย
ใช่ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็คงจะพบได้ในหมู่บ้านที่โครงการใหญ่หน่อย มีเรื่องระบบบำบัดมีเขื่อนมีอะไร
ครับ
ค่อนข้างครบสมบูรณ์แบบอย่างเงี้ย
ในเรื่องของระบบการป้องกันและบริหารจัดการน้ำท่วมของโครงการคำถามที่ผู้ซื้อควรถามเจ้าของโครงการในเรื่องนี้เนี่ยควรจะจี้ถามประเด็นไหนเรื่องอะไรบ้างครับคุณหุย
จริงๆก็ถามอย่างนี้เลยค่ะถามตรงๆเลยค่ะว่า
ครับ
ทางหมู่บ้านเนี่ยมีระบบจัดการเรื่องน้ำอย่างไร
อืม
ถ้าเกิดว่าน้ำมาคุณมีระบบป้องกันในเรื่องเอาในเรื่อง structure ก่อนก็ได้ยังไม่ต้องพูดถึงน้ำก็ได้รั้วรอบโครงการของคุณเนี่ยมันสามารถที่จะป้องกันน้ำจากด้านข้างได้ไหมเอา structure กันนะอันดับที่สองก็คือเป็นเรื่องของเมื่อน้ำเข้ามาได้แล้วเนี่ย
ครับ อืม
leak เข้ามาได้แล้วเนี่ยคุณมีระบบที่จะสูบออกทันไหมคุณมีเครื่องมือตรงนี้หรือเปล่า
อืม
ก็เป็นเรื่องประมาณอย่างนี้ค่ะ
ไม่ว่าปีที่แล้วโครงการที่เรากำลังถามอยู่นี้น้ำเขาจะท่วมหรือไม่ท่วมก็ตามยังไงก็ต้องถามใช่ไหมฮะ
ควรจะ <laughs> ถ้าเราจะไปซื้อแล้วนะกลายเป็นเรื่องแบบยอดฮิตอันดับหนึ่ง
นะแล้วขนาดของถนนสายหลักสายรองนี่มันสำคัญยังไงครับ
อันนี้มันจะสัมพันธ์กับเรื่องของ เป็นเรื่องของกฎหมายนิดนึงนะคะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่จอดรถหรือเปล่าฮะ
เป็นเรื่องของการเดินรถมากกว่าหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยว่าถ้าสมมุติว่าขนาดพื้นที่ตรงนี้มีไม่เกิน100แปลงอะไรแบบเนี้ยเขาจะต้องมีขนาดความกว้างของถนนเท่าไหร่มันจะมีข้อกำหนดเรื่องแบบนี้อยู่แต่ทีเนี้ยอยากให้มองในมุมว่า
ครับ
ทุกคนเนี่ย อาจจะไม่ได้มีรถคันเดียวต่อหนึ่งหลัง มีรถ
น่าจะมากกว่าแล้วล่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นจะต้องมีการจอดรถหน้าบ้านปุ๊บเนี่ยพอมีการจอดรถหน้าบ้านทุกคนเลยอ่ะไอ้ถนนที่เหลือตรงเนี้ยมันสัญจรกันได้สะดวกหรือเปล่า
ครับ ครับ
ก็
ถ้าเกิดว่าจอดรถในบ้านหนึ่งคันหน้าบ้านหนึ่งคัน
ใช่
แล้วถนนที่เหลือเนี่ยรถจะผ่านได้สะดวกไหม
ถูกต้องค่ะ
อันนี้คือความสำคัญของขนาดของถนนเมนหลักแล้วก็สายรองในหมู่บ้านใช่ไหมครับ
ต้องค่ะถูกต้อง
ที่ดีเนี่ยควรจะกว้างสักแค่ไหน
ขอให้น้อยที่สุดนี่ขอให้สวน3 เลน3 เลนนี่ก็ประมาณ6 เมตรนะ
ที่สำคัญถัดมาก็คือในเรื่องของฟุตบาทนะครับจำเป็นต้องมีนะครับถ้าโครงการดีๆนะครับมันจะมีสภาพแวดล้อมที่
ครับ
น่า น่าชื่นชมมากกว่าที่จะบอกว่าถนนติดกับรั้วบ้านเลย
ขยับมาถึงอีกหัวข้อหนึ่งนะครับในการที่จะดูเรื่องของการเลือกซื้อบ้านเรื่องของตำแหน่งของบ้านว่าตำแหน่งในโครงการเนี่ยมันมีความสำคัญแล้วก็มันให้ความแตกต่างกันแค่ไหนยังไงบ้างครับคุณหุยครับ
ก็อย่างแรกเรามองอาจจะเป็นเรื่องของทิวทัศน์ภูมิทัศน์นะคะว่าบ้านที่เราพอเปิดหน้าต่างไปโอ้ว้าวเห็นทะเลสาบเห็นคลอง
ครับ อืม
เห็นสวนสาธารณะเห็นสนามกอล์ฟอะไรแบบเนี้ยมุมตรงนั้นน่ะเป็นมุมที่เราชอบหรือเปล่า
ครับ
หรือมองไปเห็นสวนหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องของมุมมอง
ครับ
อันลำดับต่อไปเนี่ยก็คือว่าอยู่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกของหมู่บ้านนั้นๆหรือเปล่าหรือว่าเราชอบที่ส่วนตัวแหล่งอำนวยความสะดวกก็อย่างเช่นเราชอบที่จะใกล้สโมสรเราชอบว่ายน้ำขออยู่ใกล้ๆแล้วกันไม่ต้องเดินไกล
ครับ ครับ
อะไรแบบนี้สนามเทนนิสอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ถัดไปก็ตำแหน่งเรื่องของว่าเราจะอยู่บริเวณกลางๆของโครงการเพราะว่าในแง่นี้มันอาจจะเป็นเรื่องของความปลอดภัย
คงจะต้องมาถึงตัวของการรับประกันโครงการแล้วล่ะครับคุณหุยการรับประกันโครงการเนี่ยรับประกันยังไงต้องรับประกันแค่ไหนครับ
รับประกันโครงการนี่โดยปกติแล้วถ้ารับประกันโครงสร้างเนี่ยตามมาตรฐานที่กำหนดไว้
ครับ
ของที่มีให้กับพวก developer เลยเนี่ยก็คือว่า 5 ปีในหมวดของโครงสร้างนะคะแล้วก็เรื่องทั่วๆไปเรื่องตกแต่งซ่อมแซม
ครับ
วัสดุกูผิวอุปกรณ์ต่างๆที่เราเห็นด้วยตาเนี่ยฮะจะอยู่ที่ประมาณ1ปีนะครับ
ครับ
ตรงนี้เราไม่สามารถจะไป มองในเรื่องของโครงสร้างได้เพราะเราไม่สามารถเอ็กซเรย์บ้านได้เลยว่าโครงสร้างเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลาตรงนี้ก็คือเขาให้ระยะเวลาเรา5ปีนะครับถ้าเกิดอาการอะไรเนี่ยเราก็แจ้งเขาทางนี้ได้นะครับ
ครับ ครับธรรมดาเวลาเซลล์ขายบ้านคุยกับเราก็มัก ไม่ค่อยจะคุยเรื่องของการรับประกันโครงการถ้าเขาไม่คุยเนี่ยเราต้องทวงใช่ไหมฮะ
ก็เป็นเรื่องที่ต้องถาม
อืม
เลยค่ะ
รับประกันโครงสร้างอย่างน้อย5ปีแต่ถ้าเกิดว่ารับประกันภายนอกที่เราสายตามองเห็นนี่จะประมาณ1ปี นะ
ตรงนี้เหมือนเขากำหนดไว้เป็นมาตรฐานเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่เงื่อนไขของแต่ละผู้ประกอบการเขาจะให้ครับผมต้องตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม ครับถ้าเขาไม่พูด เราต้องทวงซะหน่อยต้องทวงใช่ไหมครับพี่ต๋อง
แนะนำเลยนะครับ วันนี้ตัดสินใจจะซื้อบ้านช่วยอ่านสัญญานะครับจะซื้อจะขายนะครับกับโครงการให้ดีนะครับว่าเขารับประกันอะไรบ้างนะมันจะถูกระบุในเอกสาร
ครับ
ถ้าเขาไม่ระบุนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ บอกให้เซลล์หรือเจ้าหน้าที่โครงการนะช่วยใส่เพิ่มเติมให้เขียน wording ในสัญญานั้นให้เราเลย
ควรจะให้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรไม่ใช่สัญญาปากเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ควรต้องเขียนไว้ด้วยไม่งั้นสัญญาเปล่าๆก็ถึงเวลาก็ไม่มีผลบังคับใช้เช่นเดียวกัน จะตรวจสอบบ้านจะตรวจรับบ้านอย่างมืออาชีพต้องตรวจตรงไหนตรวจอะไรบ้างครับ
เริ่มต้นนะครับก็คือว่าถ้าจะตรวจสอบซื้อบ้านใหม่บ้านโครงการเนี่ยฮะ เรามีสิทธิ์ มีความสามารถนะครับที่จะสามารถตรวจสอบโครงการระหว่างก่อสร้างได้นะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือเนื้อหาสาระที่สำคัญและเป็นประโยชน์จริงๆทั้งเรื่องของทำเลทองทั้งเรื่องของแนวโน้มอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยหลังน้ำท่วมและ
ตั้งแต่
ครับ
ข้อควรพิจารณาก่อนเลือกซื้อบ้านนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจยังไม่หมดนะครับคงต้องตามกันต่อในสัปดาห์หน้าแล้วครับ
ถมดินด้วยอิฐ
ไม่ว่าจะเป็นหลักในการตรวจรับบ้านอย่างมืออาชีพถ้าตรวจเช็คไม่ครบอย่าเพิ่งเซ็นรับบ้านนะครับ
ที่สังเกตแล้วเห็นว่า
รวมทั้งเรื่องของเทคนิคในการเลือกขอสินเชื่อ
มันน่าจะไม่ดี ดูตรงไหนบ้าง
วิธีการครับ
ที่อยู่อาศัยอย่างชาญฉลาด
ที่ผมพูดมาเนี่ยต้องไปกลางวัน
และคำแนะนำในการ
ครับ
เพราะว่า
ที่
แสงจะเยอะ
คนที่เตรียมจะสร้างบ้านบนที่ดินของตัวเองโอ้โหน่าสนใจมากๆเลย
เปิด ประตูหรือว่าหน้าต่างดูแล้วให้แสงเข้ามา เราจะเห็น
แต่ว่าต้องกลับมาติดตามกันต่อนะครับ
เงาเกิด
เวลาจะเข้าไปตรวจนะครับ
ในสัปดาห์หน้าของรายการเป็นเงินเป็นทองเคล็ดลับสู่ความมั่งคั่งเส้นทางสู่ความร่ำรวยอย่างยั่งยืนสัปดาห์นี้ผมยุทธนากระบูลแสงและทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะ
ผมจะจำลอง ฝนตก
บ้านบนที่ดินของตัวเองควรจะต้องเริ่มต้นยังไงงบถึงไม่บานปลายแล้วก็สามารถที่จะได้บ้านในฝันได้อย่างแท้จริงครับ
สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ค่ะคำถามถามว่าข้อใดสำคัญที่สุดในการเลือกซื้อที่อยู่อาศัย ระหว่างข้อที่ 1 ทำเล หรือข้อที่ 2 ชื่อเสียงโครงการค่ะ ถ้าทราบคำตอบแล้วนะคะ ส่งมาที่ 0830632863 0830632863 รุ้นรับของที่ระลึกจากทางรายการจำนวน 5 รางวัลค่ะ และสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ทาง www.yutcareyou.com ค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กลุ่มบริษัทแม่ทองสุขทั้ง MTS Gold และ MTS Gold Futures ผู้เชี่ยวชาญการลงทุนในทองคำของไทย 99 ปี ธนาคารออมสิน เติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย